จริงๆแล้วถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูเมื่อปลายปีที่แล้วศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยเปิดการพิจารณาคดีแล้วนะคะเรื่องของสงครามยาเสพติดของประธานาธิบดีโรดริโก ดูแตร์เต้แล้วก็รัฐบาลฟิลิปปินส์ที่มีการดำเนินการแบบหนักหน่วงเหลือเกินในช่วงตลอดระยะเวลาที่ดูแตร์เต้เนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำของฟิลิปปินส์นะคะแต่ว่าต้องระงับออกไปก่อนเพราะว่ารัฐบาลฟิลิปปินส์เนี่ยขอให้เลื่อนการพิจารณาคดีออกไปก่อนนะคะอย่างน้อยเนี่ยสองเดือนด้วยกันทีนี้ล่าสุดค่ะทางด้านของดูแตร์เต้นะคะผู้นำของฟิลิปปินส์ออกมาบอกแบบนี้เพราะว่ามีกระแสเรียกร้องเหลือเกินว่าให้คุณเนี่ยออกมาขอโทษต่อจำนวนของผู้เสียชีวิตหลายพันคนที่ต้องสังเวยจากการถูกปราบปราม จากสงครามยาเสพติดผู้นำฟิลิปปินส์ย้ำค่ะยืนยันบอกว่าเขาจะไม่มีวันขอโทษต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อผู้เสียชีวิตที่เสียชีวิตลงจากการปราบปรามยาเสพติดแต่อย่างใดทีนี้มาดูกันหน่อยว่าตัวเลขโดยภาพรวมนะคะที่รัฐบาลฟิลิปปินส์ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาเนี่ยมีมากหรือว่าน้อยขนาดไหนนะคะอันนี้เป็นกราฟนะคะที่ The Economist ได้มีการรวบรวมข้อมูลเอาไว้ว่าตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันสิบหก ก็คือช่วงปีที่ดูแตร์เต้ขึ้นดำรงตำแหน่งนะคะเรื่อยมาจนถึงประมาณ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเห็นได้เลยนะคะว่ากราฟเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นหนักมากๆตั้งแต่ช่วงต้น ต้นการดำรงตำแหน่งของดูแตร์เต้นะคะก็คือช่วงปี สองพันสิบหก เนี่ยจะมีการเดินหน้าปราบปรามสงครามยาเสพติดอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวนะคะ กราฟสีส้มเข้มที่เห็นนั่นก็คือเรื่องของการฆ่าคน การสังหารประชาชนชาวฟิลิปปินส์ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ด้วยสารเตี้ยค่ะ เจอที่ไหนยิงที่นั่นเลยนะคะไม่ต้องนำขึ้นศาลในการพิจารณาคดีแต่อย่างใดในขณะเดียวกันสีส้มอ่อนก็คือเป็นบรรดากองกำลังของรัฐบาลที่ดำเนินการจัดการบรรดากลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนั่นเองเพราะฉะนั้นโดยสรตะภาพรวมแล้วที่รัฐบาลฟิลิปปินส์ได้ประกาศข้อมูลออกมานะคะว่าตลอดระยะเวลา ห้า ปีเนี่ยมีคนที่เสียชีวิตจากสงครามยาเสพติดตัวเลขค่ะโดยภาพรวมอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คนนี่คือตัวเลขที่รัฐบาลฟิลิปปินส์ยืนยันอย่างเป็นทางการออกมาแต่คำถามคือตัวเลขมันเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่าอยากให้มาดูกราฟนี้กันต่อนะคะ นี่คือข้อมูลจากหน่วยงานหรือว่าองค์กรต่างๆที่ออกมาระบุค่ะว่าจริงๆแล้วตัวเลขที่รัฐบาลฟิลิปปินส์ระบุออกมาเนี่ยมันต่ำกว่าตัวเลขที่รายงานจากความเป็นจริงค่อนข้างมากทีเดียวนะคะศาลอาญาระหว่างประเทศค่ะหรือว่า ไอ ซี ซี นะคะเขามีการเปิดเผยข้อมูลว่าจริงๆน่าจะมีคนที่เสียชีวิตจากการปราบปรามยาเสพติดอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คนดีไม่ดีอาจจะสูงกว่านี้อีกนะคะสำหรับในฟิลิปปินส์ส่วนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอช อาร์ ซี ระบุว่าน่าจะมี แปดพันหกร้อย กว่าคน กลุ่มที่เรียกว่า The Armed Conflict Location and Event Data Project นะคะบอกว่าน่าจะมี เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าคนหรือสูงกว่านี้อีกนะคะส่วน เอ บี เอส ซี บี เอ็น Investigative นะคะก็คือหน่วยสอบสวนแล้วก็หน่วยวิจัยเขาบอกว่าน่าจะมี หกพันแปดร้อย กว่าคนในขณะที่รัฐบาลของฟิลิปปินส์นะคะก็คือระบุว่าน่าจะมีอยู่ที่ประมาณ หกพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คนตลอดระยะเวลา ห้า ปีของดูแตเต้นั่นเองนะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่มีการประมาณการออกมานะคะจากหน่วยงานจากองค์กรต่างๆนั่นเองในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีคนเรียกร้องว่าให้ดูแตเต้เนี่ยออกมารับผิดชอบในเรื่องนี้เพราะว่าโอ้โหเอาจริงๆต่อให้เป็นแค่ หกพัน กว่าคนอย่างที่รัฐบาลของฟิลิปปินส์รายงานแต่นี่คือตัวเลขตั้ง หกพัน กว่าคนนะคะ ตั้ง หกพัน กว่าคนที่เสียชีวิตลงจากศาลเตี้ยจากการที่ไม่ได้ดำเนินคดีอย่างยุติธรรมเพราะฉะนั้นขอให้ดูแตเต้เนี่ย ช่วยขอโทษกับคนที่เสียชีวิตได้ไหมดูแตเต้บอกแบบนี้ค่ะบอกว่าผมจะไม่มีวันขอโทษสำหรับการตายของคนพวกนั้น คุณฆ่าผมได้เลยคุณจำคุกผมได้เลยผมจะไม่มีวันขอโทษในเรื่องนี้นี่คือสิ่งที่ดูแตเต้เพิ่งจะพูดออกมาล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะไม่เพียงแค่คำพูดที่บอกว่าฆ่าผมจำคุกผมได้เลยผมจะไม่มีวันขอโทษดูแตเต้ยังบอกด้วยว่าผมจะไม่มีวันขึ้นไปดำเนินคดีกับศาลอาญาระหว่างประเทศอย่างเด็ดขาดถ้าคุณจะดำเนินคดี ปล่อยให้ศาลฟิลิปปินส์เป็นผู้ดำเนินคดีเพราะผมเป็นคนฟิลิปปินส์เพราะฉะนั้นการที่ผมเป็นคนฟิลิปปินส์ผมต้องให้คนฟิลิปปินส์เนี่ยมาตัดสินผมไม่ใช่คุณจะเป็นฝรั่งมังค่าแล้วคุณจะมาตัดสินผมนี่คือสิ่งที่ดูแตเต้พูดนะคะเขาบอกว่าเต็มใจที่จะถูกพิจารณาโดยศาลฟิลิปปินส์แต่จะไม่ยอมให้ความร่วมมือกับ ไอ ซี ซี หรือว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเด็ดขาดค่ะ หลังจากที่มีการยื่นฟ้องร้องเขาแล้วก็รัฐบาลในข้อหาการทำสงครามยาเสพติดแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหลายพันคนในลักษณะแบบนี้นะคะบอกว่าเริ่มพิจารณาคดีได้เลยแต่ผมเนี่ยเป็นคนฟิลิปปินส์ถ้าผมต้องเข้าคุกผมจะเข้าคุกที่ฟิลิปปินส์ถ้ามีใครต้องการจับผมนั่นควรเป็นผู้พิพากษาที่เป็นคนฟิลิปปินส์เพราะผมคือคนฟิลิปปินส์นะคะ เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วค่ะ ศาล ไอ ซี ซี ได้ประกาศอนุมัติสอบสวนเต็มรูปแบบของดูแตเต้แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐบาลคนอื่นๆนะคะฐานฆาตกรรมที่เกิดจากการ ปราบปรามยาเสพติดที่มองว่าเป็นอาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติเนี่ยนะคะแต่ว่าถัดมา ไอ ซี ซี ก็คือประกาศระงับการสอบสวนลงไปสองเดือนเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยได้ยื่นขอให้เลื่อนการพิจารณาคดีออกไปก่อนเพราะว่ากำลังพิจารณาคดียาเสพติดในประเทศอยู่ประมาณห้าสิบสองคดีด้วยกันนะคะเดี๋ยวรอดูค่ะว่าปลายเทอมของดูแตเต้นะคะจะเป็นอย่างไรกันต่อไปแต่ว่าที่แน่ๆก็คือไม่สามารถดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีต่อไปได้แล้วเพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดวาระให้ดำรงได้แค่หนึ่งสมัยเท่านั้นเองค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการ TNN World Today นะคะ แต่ว่าอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ